สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ และวันนี้ค่ะพิมพ์อยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็น Ranger XLS ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพิมพ์มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาแนะนำให้ลูกค้าเลือกถึง 3 โปรโมชั่นเลยค่ะ โปรโมชั่นที่ 1 ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ รับเป็นส่วนลด 100,000 บาท ตัดจากราคาตัวรถไปเลยนะคะ จะเหลือราคาเพียง 789,000 บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นที่ 2 นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกออกรถเพียง 39,000 บาท พร้อมชุดแต่ง Hamer รอบคันนะคะ ตัวชุดแต่ง Hamer ตัวนี้นะคะ จะรับประกันจากโรงงานเลย หรือรับประกันเท่ากับ warranty ตัวรถเลยค่ะ ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะ ส่วนโปรโมชั่นที่ 3 นะคะ เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีที่สุดของเราเลยนะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 889,000 บาท ลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นส่วนลด 100,000 บาท หรือออกรถที่ 39,000 บาท มากกว่าหรือน้อยกว่าตรงนี้สามารถแจ้งพิมพ์ได้เลยนะคะ ส่วนโปรโมชั่นสุดท้ายคือดอกเบี้ย 0%ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นตามที่น้องพิมพ์แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ โทรมาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมกับน้องพิมพ์ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 085-356-3884 อย่าลืมโทรมาสอบถามข้อมูลกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ